เราก็จะ ตื่นเช้าขึ้นมาหลักๆเราก็จะอ่านพระคัมภีร์นะคะวันนี้ก็มีกำลังเฝ้าเดี่ยวอยู่ในสุภาษิตสุภาษิต ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะพี่น้องประมาณนี้นะคะ เพราะในนี้มีคำสอนมากมายไว้ในนี้นะคะ ทั้งด้านบวกและด้านลบอยู่ในนี้ด้านที่เราจะด้านลบที่มีเอาไว้ในนี้ก็เพื่อที่เราจะระมัดระวังนะคะว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็ต้องระวังแล้วด้านบวกด้านดีก็คือเพื่อที่สอนเพื่อเราจะเอานำไปใช้ให้เกิดผล ที่เมย์เคยพูดเอาไว้ว่าด้านเราจะรู้จักแบงก์ เงินแท้ๆได้ยังไงก็ เออแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบงก์นี้คือแบงก์ปลอมถ้าเราจะรู้ว่าแบงก์นี้คือแบงก์ปลอมก็เราคุ้นเคยกับแบงก์จริงมาตลอดปุ๊บจับปุ๊บปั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 ๊บ โอ้แบงก์นี้คือแบงก์ปลอมปุ๊บไปอุตสากเลยอะไรอย่างนี้นะคะหรือด้วยเหตุผลประการใดก็ตามความเชี่ยวชาญในการเขาบอกว่าพวกพนักงานในธนาคารนะคะเจ้าหน้าที่ในธนาคารก็จะ คุ้นชินกับแบงก์แบงก์จริงนะคะมันอาจจะมีความแตกต่างอะไรซึ่งซึ่งเราเมย์เองก็ไม่รู้นะส่วนตัวไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมนะคะถ้ามีคนทักว่าโอ้อันนี้ปลอมอะไรอ๋อเออ ไม่ไม่เหมือนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหากว่าจับทั่วๆไปนี่เราจะไม่รู้แต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่เคาน์เตอร์หรือผู้ที่มีส่วนรับเงินเนี่ยเขาจะปั๊บปั๊บปั๊บไปปุ๊บโอ้ดึงออกมาเลยนะพี่น้องคือดึงออกมาว่าโอ้ยมีแบงค์ปลอมอะไรอย่างนี้นะก็เลยคือ เราจะรู้จักแบงค์ปลอมได้ก็ต่อเมื่อเรา รู้จักแบงค์จริงเป็นอย่างดีก็เช่นเดียวกันนะคะ คนที่นับแบงค์ปลอมจนชินเขาก็หัวแบงค์จริงโผล่ผ่านเข้าไปปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าอุ้ย เอออันนี้ของจริงนะคะคงจะถูกดึงออกนะในหมวดแบงค์ปลอมเนาะอันนี้เขาบอกว่าเราจะรู้จักของจริงได้ยังไง เราจะรู้ของอันนี้คือจริงอันนี้คือปลอมได้ยังไงในเมื่อเราก็ต้องเชี่ยวชาญอยู่กับ สิ่งนั้นๆมากๆนะคะคือแบบไม่ต้องดูเลยคือจับนี่ก็รู้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็เหมือนกันในนี้ก็จึงสอนไว้ทั้งสองด้านนะคะก็ชี้ให้เห็นไอ้ด้านไม่ดีก็คือชี้ให้เห็นว่าเออตรงนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ ด้านดีก็จะสอนสั่งนั่นเองสอนสั่งเพื่อให้เราทำตามนะคะแต่ด้านไม่ดีก็ อืม จงจงก็คือให้ทำนะคะอย่าก็คือห้ามอย่าไปทำตรงนี้ตรงนี้มันไม่ดียังไงยังไงในนี้ก็จะบอกไว้หมดเลยนะคะในหนังสือเนาะ พระธรรมตอนนี้จึงสอนให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะคะซึ่งซึ่งเมย์เมย์ก็อยู่ในโบสถ์เนาะส่วนใหญ่เมย์ก็เรียนรู้จากพระธรรมเล่มนี้นะคะมันยืดยาวมากที่มาของเขานะคะแต่ว่าจะไม่พูดถึงวันนี้มันยาวนะคะ ก็มีคำสอนดีๆอยู่ในนี้เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าคนที่เข้าใจก็จะเรียนรู้ที่จะศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะไม่เข้าใจก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้ ก็มันก็สอนก็สร้างชีวิตนะคะเขาเรียกว่าเป็นแหล่งแห่งชีวิตนะคะอันนี้เมย์ มันมีอยู่ในเพลงเป็นแหล่งแห่งชีวิตผู้ใดวางใจได้ชีวิต อะไรประมาณนี้นะคะเป็นแหล่งตอนแรกเลยไม่ข้องใจคำว่าเป็นแหล่งแห่งชีวิตพอทุกวันนี้ก็อ่านเยอะก็เออ มันจริงๆนะคะเป็นแหล่งแห่งชีวิตเป็นต้นกำเนิดนั่นแหละเป็นต้นกำเนิดแห่งชีวิตทุกวันนี้จริงๆเราเกิดมาเรามีชีวิตอยู่แล้วเนาะหลายคนอาจจะเถียงว่าเรามีชีวิตอยู่แล้วทำไมต้องใช้คำว่าทำไมต้องหาแหล่งแห่งชีวิตมาเพิ่มอีกอะไรอย่างนี้เนาะก็ แหล่งแห่งชีวิตก็คือมันไม่มีวันตายนะคะมันเป็นต้นกำเนิดแห่งการเกิด เกิดอย่างเนี้ยเราเกิดเติบโตมาแล้ว ถ้าเกิดเราโตมางั้นๆแล้วเราโอ้ยอันนี้คำพูดนี้น่าจะแรงไปเนาะ ก็เขาเรียกว่าไม่โตที่เขาบอกลูกโตเลี้ยงไม่โตอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆคือร่างกายเขาโตแล้วแต่จิตใจก็ยังเล็กอยู่อะไรอย่างนี้นะคะเราก็ จะค่อยๆเรียนรู้ไปอันนี้เมย์ก็จะอัดออกดีกว่านะคะ ขอบคุณพระธรรมวันนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ต่ออันดับแรกก็จะเป็นต่อเมย์ก่อนเพราะเมย์อ่านก่อนคนแรกเนาะก็เมย์ก็ได้รับทันทีนะถ้าที่เมย์อ่านนะคะอ่านแล้วก็ได้รับความเข้าใจเนาะสำหรับการอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้แล้วก็คำสอนเหล่านี้ถ้าในฐานะที่เมย์อยู่ในโบสถ์มานานเมย์ก็จะรู้ความหมายของ พระคัมภีร์ข้อนั้นๆพอสมควรนะคะไม่ถึงกับรู้ดีนะคะรู้พอสมควร ก็ <coughs> เอานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะในการดำเนินงานในการดำเนินชีวิตเราก็จะได้ระแวดระวังมากยิ่งไม่มีใครที่เก่งที่สุดนะคะเพราะว่าคนที่เก่งก็พลาดมาเยอะมากเยอะเยอะจริงๆต้องบอกว่าเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลชั้นนำหรือผู้นำระดับประเทศเองก็พลาดนะคะก็พลาดคนธรรมดาพลาดได้ง่ายเลยนะคะคนธรรมดาพลาดได้ง่ายเลย เราก็มีโอกาสพลาดคนอื่นก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันพระคำข้อนี้จึงมาเหมือนเตือนใจไม่ให้เราพลาดนะคะไม่ให้ให้เราระมัดระวัง ถ้าอย่างพวกเมย์นี่ทำอะไรถ้าไปถึงจุดที่ต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิดหรือเอ๊ะดีไหมหรือไม่ดีหรือยังไงปุ๊บ ถ้าคำพวกนี้ก็จะขึ้นมาในดังในใจเราขึ้นมาเลยนะคะเพราะเราเคยอ่านเนาะอ่านแล้วเราก็จะจำได้มันก็จะดังในใจเราว่า เออ จงระมัดระวังถ้ามีเสียงเตือนออกมาจากใจแบบนี้ปุ๊บหยุดเบียกเบรกเอียดเลยนะคะเบรกเอียดเลยคิดก่อนเลยเออจะตัดสินใจทำอะไรที่มัน ถ้าถ้าในใจเรามีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะดีไหมผิดหรือถูก อันนี้ต้องเอะละอันนี้ต้องเอะละต้องต้องหยุดคิดและฉุดคิดนะคะเขาเรียกว่าฉุดคิดเนาะเพื่อไม่ให้เราแบบตัดสินใจโดยพลการบางทีเราก็เอออ่ะอ่ะอ่ะ ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจไปเลยบางทีก็นำไปสู่ความพลาดได้นะคะเพราะฉะนั้นการเอะหยุดฉุดคิดเนี่ยเขาเรียกว่าฉุดคิดพระคำเหล่านี้ก็จะเตือนขึ้นมาในใจเราซึ่งเราก็ศึกษามาพอสมควรระดับหนึ่งนะคะเพราะว่า จะนำไปใช้อย่างเชี่ยวชาญได้ก็ต่อเมื่อเราศึกษาศึกษาฝึกฝนจนเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะแต่ถ้า เราไม่เคยศึกษาไม่ไม่ได้ฝึกฝนเลยเนี่ยมันก็จะ เหมือนสายลมที่ผ่านไปนั่นเองนะคะก็คือผ่านแล้วก็ผ่านไปจะรู้สึกตัวอีกทีก็ในเมื่อเธอผ่านพัดเข้ามาในชีวิตของเรานะคะถ้า แต่ถ้าหากว่าเราศึกษาค้นคว้าหรือว่ามีความเข้าใจเป็นอย่างดี มันจะไม่เหมือนสายลมพัดผ่าน มันจะเป็นสายลมนั่นเองนะคะ เป็นสายลมเองเลย ก็คือเป็น สายลมที่แบบ ทำให้เรารู้สึกตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถ้าสายลมที่พัดผ่านก็คือเวลาสายลมพัดมากระทบเราถึงจะรู้สึก พอมันผ่านไปแล้วโอเคสายลมโอ้เย็นดีจังเลยก็ผ่านไปแล้วนะคะ แต่พัดมาอีกทีก็รู้สึก แต่ถ้าเราเป็นสายลม <laughs> เป็นสายลมก็คือมีสติสัมปชัญญะ สิ่งที่ได้รับวันนี้ก็คือให้เราเรียนรู้นะคะ ที่จะระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องรอสายลมพัดผ่านนะคะ บางคนแบบยืนอยู่แล้วพอสายลมพัดผ่านปุ๊บเออเย็นดีนะคะ แต่พอมันผ่านไปพัดมาอีกทีถึงจะรู้ตัวอันนั้นจริงๆก็ เราไม่ต้องรอแบบนั้นนะคะ คนที่ เรียนรู้และศึกษามาพอสมควรหรือว่ามีสติสัมปชัญญะที่ดีเนี่ยก็เหมือนมีสายลม อยู่ในตัวเองอยู่แล้วก็คือแบบมีสติ คือฉุดคิดเร็ว เอ๊ะ เร็ว เดี๋ยวเร็วนะคะ เอ๊ะ เร็ว อะ เร็ว เดี๋ยวเร็ว อะไรเงี้ย ก็ทำให้ตัวเองเออคิดทบทวนก่อนอะไรเงี้ย ไม่ ไม่มีคำว่าภารการนะคะ ตกกระไดพลอยโจร ก็จะเกิดขึ้นได้น้อย ถามว่าเกิดขึ้นไหม คงอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าถามว่าตัวเมย์เองมีก็พลาดนะ พลาดก็ตั้งหลายครั้งนะคะ ตัดสินใจพลาด คิดพลาด พูดพลาด ทำพลาด ทำพลาดนี่ก็หลายครั้งนะคะ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆ ถ้าเราตัดสินใจพลาดบ่อยๆ มันก็จะนำสู่เรื่องใหญ่ๆได้เหมือนกันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง จะรอให้สายลมพัดผ่านนะคะ ให้เราเป็นสายลมด้วยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ มีสติยั้งคิดอยู่ตลอดเวลาในการทำอะไรก็ตามนะคะ วันนี้พระคัมภีร์สองข้อนะคะ ที่เรานำมาอ่านนะคะ อ่านแล้วได้อะไรก็สรุปประมาณนี้นะคะ ก็ ให้เราเป็นผู้ที่มี ถ้าพระธรรมเหล่านี้หรือว่าคนที่ไม่เคยอ่านเลยเนี่ย ก็ต้องใช้คำว่าอย่ารอให้ลมพัดผ่านนะคะ คุณจะต้องเป็นสายลมนั้นด้วยตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าจะมีสติทุกครั้งจะฉุดคิดได้ทุกครั้งก็รอลมพัดผ่าน เพราะว่าลมมันไม่พัดผ่านอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเอาไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะว่าอย่ารอลมพัดผ่านนะให้เรามีสติสัมปชัญญะ ไวต่อทุกเหตุการณ์ อันนี้เมย์เอามาจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ เมย์ไม่ได้คิด เอาเองนะคะ ไม่ได้มาสอนใครด้วย เพราะว่าแต่อันนี้เมย์นำมาจากพระคัมภีร์แล้วก็เพื่อมาแบ่งต่อนะคะสำหรับ ข้อคิดประจำวันก็อย่ารอให้ลมพัดผ่านนะคะ ให้เราที่จะเป็นสายลมที่พัดอยู่ตลอดเวลาด้วยตัวเองนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคน ที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับคลิป ข้อคิดวันนี้นะคะ ให้เรา เรียนรู้ที่จะระแวดระวังไวต่อสถานการณ์เนาะเมย์เรียกให้หัวข้อว่าไวต่อสถานการณ์จะดีกว่าเนาะเพราะถ้าใครไวคนนั้นก็คือ ตัดสินใจได้เฉียบคมกว่าแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับช่องเมย์ชาอมรรัตน์นะคะแฟชั่นไลฟ์สไตล์และข้อคิดต่างๆ Love you everyone ขอบคุณพระเจ้าค่ะ